ปีขาลจ้ะพ่อเสือแม่เสืออ่ะส่งเสียงมาสิเสือยังไงก็ต้องเป็นเสือนะห้ามเป็นหมา เนาะนะคะ เสือเดินผ่านภูเขาค่ะอายุ26ย่าง27เกิดพ.ศ. 2541จ้ะ2541ประตูงานเปิดจ้ะโอ้โหเด็กอินเตอร์เด็กออนไลน์เด็ก entertain นะคะทำงานต่างประเทศต่างแดนหรือได้เข้าสังคมถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเรื่องงานนะ นะคะแต่ว่าสังคมนี่ก็ไม่ธรรมดาบางคนก็เสือสิงกระทิงแรดแรดเจอมาหมดแล้วนะคะบางคนเพิ่งขึ้นบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ซื้อของใหม่ใครเพิ่งคลอดลูกไปหรือเปล่า นะคะดีนะประตูเงินก็เปิดจ้ะน้ำหนักขึ้นไหมจ๊ะเนี่ยกินอะไรก็อร่อยดูสิต้นสัปดาห์อาจจะมีงานเลี้ยงแล้วบางคนนะกลางสัปดาห์กินอีกแล้วตี้กระจายเลยเงินหมดไปอะของกินของหมาของแมวของคนของกินแต่ประตูรักไม่ค่อยจะสู้ดีนะในนี้มันขึ้นว่ามีเรื่องอึดอัดใจนะคะช่วงวันที่31 1อาจจะมีเรื่องเครียดๆต้นสัปดาห์ happy สัปดาห์นี้หลายๆคนที่กำลังคิดในเรื่องของการออกจากงานนะ คิดให้ดีแต่บางคนก็ยังไปไม่ได้อยากออกแต่ออกไม่ได้บางทีอาจจะยังได้ไม่ได้งานที่ถูกใจหรือเรียกแล้วไม่ไปหรือสมัครงานไปหลายที่แล้วยังไม่โอเคสักทีค่อยๆดูให้ดีก่อนนะถ้ายังไม่ดีก็อย่าเพิ่งไปแต่ถ้าดีก็เทียบให้ดีเรื่องเงินเรื่องสวัสดิการเนาะนะคะ ความรักสัปดาห์นี้มันเป็น feel แบบคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเบื่อเบื่อเซ็งๆเรื่องรักเลิกก็เลิกไม่ได้อึดอัดใจบางคนก็มีความรู้สึกเหมือนแบบมีพร้อมแล้วทุกอย่างแต่ขาดคนที่เข้าใจบางทีแฟนอาจจะอยู่ไกลเราหรือมีความไม่เข้าใจกันก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรักแต่ถ้าใครมีคนอุปถัมภ์เราหวัง support ให้เขา support เราอย่างเดียวเนี่ย มันก็อาจจะทุกข์ใจเรื่องบางเรื่องเนาะ สู้ๆนะจ๊ะนะต้นสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ดีโชคดีได้ตั้งแต่25 26จนถึง30เลยนะ31 1ไม่เด่นในเรื่องของการลุ้นเนาะนะคะ มีของกินอร่อยเงินก็สะพัดสัปดาห์นี้ระวังเงินในกระเป๋าจะแห้งนะใช้เก่งจ่ายเก่งโดยเฉพาะช็อปออนไลน์หรือเอาเงินอนาคตมาใช้เนี่ยส่วนคนค้าขายขยันตั้งแต่ต้นสัปดาห์จะเป็นจังหวะดีเรื่องของการค้าขายปลายสัปดาห์จะเงียบๆเหงาๆนิดนึง นะคะนะอ่ะสู้ๆเนาะจะดีลงานจะซื้อเสื้อผ้าใหม่จะเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะจะมีกิจการอะไรต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ดีมากเลยจัดการให้เต็มที่ทำงานอะไรต้องทำให้อดทนด้วยนะจ๊ะเนาะหลายๆคนเนี่ยมีทุกอย่างพร้อมมีคนคอย support เพิ่งเปิดธุรกิจใหม่แต่บางทีมันจะเฉาหัวใจหรือเจอปัญหาเราก็ต้องเรียนรู้ไปทีละน้อยเนาะส่วนคนที่ต้องสร้างต้องสู้ด้วยตัวเองถ้าไพ่ฐานดวงขึ้นมาแบบนี้อนาคตไกลๆมีโอกาสที่คุณจะมีโอกาสดีมีพร้อมทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้ดีบริหารจัดการเงินให้ดีจ้ะ พูดว่าเป็นห่วงรักโสดไปก่อนเนาะในนี้มันคือว่ารักออนไลน์รักกิ๊กรักแบบกิ๊กกักคุยกันขำๆอันนี้ happy ดีแต่พอหวังจริงจังขึ้นมาเมื่อไหร่อาจจะมีปัญหาก็ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนเนาะนะคะพูดเพราะๆกับแฟนสักนิดนึงนะอย่ามัวแต่ดูโลกอินเทอร์เน็ตจนลืมสนใจลูกเต้ากับแฟน มาต่อนะคะ คุณที่เกิดพ.ศ.
2529 อายุ 38 ย่าง 39 นะคะ เสืออยู่ในป่าจ้ะเพราะเสือแม่เสืออยู่ในป่าเนี่ยเสือดุไหมนะคะ ประตูงานเปิดจากสัปดาห์นี้26 27 28 ดีดี29 30 ก็ดีประตูเงินเปิดเป็นเงินมหัศจรรย์เงินไม่คาดคิดเงินจากการค้าขายและจะมีคนมาชวนคุณไปลงทุนทำนู่นทำนี่เป็นจังหวะดีเรื่องการงานการขยายตลาดพูดคุยเจรจาเซ็นสัญญาเรื่องงานลุยเลยเนาะขอให้ใบสุดท้ายขึ้นมาดีประตูรักก็เปิดอีกเหมือนกันสัปดาห์นี้ข่าวดีความสุขคนส่งของมาให้ข่าวดีที่รอคอยรักที่ชื่นหัวใจ จะมีคนมาจีบด้วยนะหนุ่มๆสาวๆทั้งหลายคนโสดเนี่ยนะคะคุณจะดูดีมีเสน่ห์มากเลยดูเอาการเอางานเนาะงานออนไลน์งานต่างประเทศก็โดดเด่นนะจ๊ะอะไรที่เกี่ยวกับคำพูดอะไรที่เกี่ยวกับการขายยิ่งเด่นมากเป็นพิเศษใช้คำพูดเงินเข้าสะพัด ขอเงินขอทองขอความช่วยเหลือใครก็มีโอกาสสำเร็จ ดีไม่ดีไม่รู้แหละก่อนหน้านี้แต่ไพ่มันดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารู้สึกว่ามันแย่มาตลอดคุณต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะเลิศนะจ๊ะตัวเองสมัครงานมีโอกาสได้งานขอความช่วยเหลือจากใครได้ดูสิยิ้มแป้นแหลนของมาส่งที่บ้านกระจายแฟนมาง้อด้วยบางทีอ่ะเพื่อนทำให้ชื่นใจมีความสุขจ้ะส่วนคนที่อยู่ห่างไกลกันคุณก็จะส่งเงินส่งของส่งกำลังใจวิดีโอหากันคุยกันดีอย่าใช้อารมณ์เท่านั้นเองเนาะเลิศ <laughs> เงินไม่คาดคิดจากเงินจากไหนเนาะช่วงนี้หลายๆคนก็จะดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษนะเรื่องการแต่งตัวน้ำหอมเนี่ย ดูแบบว่าหมดเงินไปกับการดูแล support ตัวเองหรือคนในครอบครัวดีเหมือนกันสุขภาพระวังจะเป็นไอก่อนหน้านี้พี่หวานก็ลืมบอกเรื่องสุขภาพไปนะคะถือว่าเลิศโชคดีมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยาวไปจนถึงปลายสัปดาห์ นะคะเนาะขอให้ดวงดีตามไพ่นะ ถ้าไม่ดีเนี่ยเป็นเพราะเราทำอะไรที่มันไม่ดีหรือเปล่าหรือเจ้าอารมณ์นะคะมาต่อคุณที่เกิดพ.ศ. 2517จ้ะอายุ50ย่าง51นะคะเสือยืนคุมเชิงอ่ะอันนี้เป็นเสือที่แบบว่าไม่บุ่มบามยืนคุมเชิงก่อน ถ้าไม่ค่อยดีก็ค่อยตบนะคะเนาะเหมือนเสือตะปบเหยื่อนะคะประตูงานเป็นยังไงประตูงานถามว่าเปิดไหมเปิดแต่งานค่อนข้างจะเยอะ คุณก็ค่อนข้างจะเครียดด้วยอันนั้นก็จะทำอันนี้ก็จะทำงานของคนอื่นบางทีก็หงุดหงิดนะคะอันนี้ไม่อยากทำอยากทำอันนี้อันนั้นไม่โอเคไม่ถูกใจฉันสักเท่าไหร่มันเป็นความรู้สึก ส่วนใครที่บอกว่าไม่มีงานตกงานในนี้มันบอกเอาไว้นะบางทีคุณเลือกงานหรือเปล่า บางคนคุณไม่อดทนในเรื่องของงานหรือเปล่านะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองที่ตัวเราด้วยประตูเงินถามว่าเปิดไหมก็เปิดนะคะแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายจรค่าใช้จ่ายที่ไม่ควรจะจ่ายมาให้ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องไปบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีแต่ว่าปลายสัปดาห์ดีประตูรักเปิด หงุดหงิดงานเยอะ แต่ปลายสัปดาห์ข่าวดี ถ้ายืมเงินใครก็มีโอกาสได้รับข่าวดีเนาะถ้ารอข่าวเรื่องงานก็มีโอกาสได้รับข่าวดีเนาะถ้ารอข่าวจากแฟนรอข่าวจากเพื่อนก็มีโอกาสได้ด้วยเหมือนกันใครที่เครียดเรื่องการกำลังมองหางานใหม่หรือไปสมัครงานมาแล้วจะได้ข่าวเขาอาจจะเรียกไปสัมภาษณ์หรือเขาอาจจะชวนไปทำงานก็ได้ก็ต้องเทียบให้ดีด้วยเหมือนกันเนาะมันเป็นจังหวะได้งานแต่คุณบริหารจัดการเรื่องงานแล้วก็ความคิดอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะในช่วงนี้มันหงุดหงิดง่ายเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆเรื่องความรักสำหรับคนขี้หึงขี้หวงก็จะขี้หึงขี้หวงมากไปหน่อยบางทีเครียดเรื่องงานเอามาลงกับแฟนมาลงกับลูกมาลงกับเพื่อนอันนี้ไม่ดีนะจ๊ะต้นสัปดาห์26 27 28วุ่นวายนิดนึงนะบริหารจัดการให้ดีนะนะคะกลางสัปดาห์มันเป็นเรื่องของบุคคลนะเนาะอาจจะมีมนุษย์ป้าหรือคนที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหัวใจแต่ปลายสัปดาห์โอเคจ้ะ นะ พอลุ้นโชคได้อยู่ความโชคดีต้องเลี่ยงวลี31กับ1เนี่ยพอว่าโอเคอยู่นะจ๊ะเป็นว่าข่าวดีรออยู่ใครมีแฟนเด็ก หรือใครโฟกัสเรื่องลูกเต้าหรือเรื่องเด็กมากเป็นพิเศษช่วงนี้บางทีมันก็จะมีเกรี้ยวกราดและหงุดหงิดนะอย่าใส่อารมณ์กับใครนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักคนมีคู่อยู่แล้วลูกเต้าหรือแฟนอาจจะทำให้ชื่นใจในช่วงสัปดาห์นี้ส่วนไม่พร้อมเรื่องรัก ก็พักไปก่อน นะส่วนใครขี้หึงขี้หวงขี้หงุดหงิดก็ต้องใจเย็นๆสัปดาห์นี้จ้ะนะคะมาต่อนะสุขภาพเส้นตึงปวดหลังปวดเอวนอนกรนนะคะเหมือนนอนหลับไม่ค่อยสนิทฝันแปลกๆด้วยดูแลตัวเองให้ดีนะคะที่คุณที่เกิดพ.ศ. 2505 อายุ 62 ย่าง 63 จ้ะยกมือขึ้นเถาะยังไม่ไปจ้ะเสือเดินผ่านป่า นะประตูงานเป็นยังไงเอ๊ะ ถูกแล้ว ประตูงานเปิดจ้ะงานโดดเด่นและดีมากจะได้ใช้ความสามารถของตัวเองได้เต็มที่โดยเฉพาะคนที่มีความรู้ความสามารถแต่หลายๆคนก็เพิ่งได้งานใหม่กำลังอยากจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอะเนาะบางคนก็เพิ่งเริ่มเปิดธุรกิจใหม่เปิดร้านใหม่หลังเกษียณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะบางทีเขาก็ให้ทำงานต่อเป็นที่ปรึกษาอารมณ์เนี้ยนะคะประตูเงินก็เปิดแต่เหนื่อย สัปดาห์นี้ งานเยอะขยันเงินเข้าปังๆจ้ะเพราะฉะนั้นสู้อดทนใครที่ยังทำงานประมูลงานหรือต้องช่วยเหลือลูกเต้าทำงานหรือต้องช่วยเหลือใครในเรื่องของการทำงานคุณยังทำได้อยู่แล้วคุณก็ยังแข็งแรงดีอยู่ด้วยฟิตเปี้ยอารมณ์นี้นะคะประตูรักก็เปิด สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีมีความสุข อะไรที่คุณทำสะสมมาก่อนจนถึงอายุขนาดนี้มันส่งผลดี เนาะจะได้ไปร่วมงานเลี้ยงจะได้ไปร่วมงานสังสรรค์หรืออยู่ในบรรยากาศที่มีคนชื่นชมในความสามารถของคุณถือว่า happy นะอยู่บ้านทำกับข้าวอร่อยก็มีความสุขจากทำให้ลูกให้เต้าทำให้ลูกหลานเนาะ พ่อไม้แม่ไม้ทั้งหลายกระดังงาลนไฟนะจ๊ะมีจังหวะสละโสดด้วยโดยเฉพาะสาวๆนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีในเรื่องของความรักวัยขนาดนี้แล้วบางทีมันอาจจะมาเป็นโค้งสุดท้ายของเราแต่ต้องเลือกให้ดีคนที่มีคู่อยู่แล้วคนในครอบครัวลูกเต้าทำให้ชื่นใจหรือคุณก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำดีกลางสัปดาห์จะเหนื่อยนิดนึงคุณจะเจอคนเอาชนะคนที่แบบว่าเหมือนมาแข่งมา มาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจอ่ะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลอะไรถ้าเราโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินลุยเรื่องนั้นดีกว่าเพราะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเนาะนะคะ ฉลูไม่ได้ข้ามไปจ้ะพอดีเมื่อกี้มันหลุดนะคะก็เลยต่อเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่หวานจะกลับไปดูให้ว่าพศไหนขาดแล้วเดี๋ยวลงให้พี่ๆอีกทีหนึ่งนะคะหรือลงของ ฉลูใหม่ให้หมดเลยอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะมันหลุดเนาะอ่ะมาต่อเพราะฉะนั้นถือว่าโอเคจ้ะ ฟิตเปี้ยความรักก็ถือว่า happy ถ้าไม่ได้สนใจเรื่องรักเราโฟกัสเรื่องงานที่ทำเราโฟกัสเรื่องลูกเต้ามีความสุขได้ออกงานสังคมได้แต่งตัวหล่อสวยมีความสุขอยู่เฉยๆก็มีความสุขกับอารมณ์นี้อย่าไปยุ่งเรื่องของใครแล้วกันสัปดาห์นี้จะหงุดหงิดหัวใจช่วงวันที่29กับ30จะมีคนมาหาเรื่องหรือมีคนแบบจะจ้องจะเอาชนะหรือลองของเป็น feel แบบเนี้ยแต่บางทีหลายๆคนทำงานก็อาจจะวุ่นวายและเหนื่อยหน่อยแต่จัดการได้ทั้งหมดเลยนะคะโอเคเลิศรู้จักพูดจะดี มาต่อนะคะคุณที่เกิดพศ2553นะอายุ14ย่าง15และ2493อายุ74ย่าง75เสือลงจากภูเขาจ้ะสวัสดีค่ะนะคะประตูงานเปิดจ้ะเก่ง ชนะเลิศ นะคะมีความสามารถแต่ขี้ดื้อนิดนึงนะคุณปู่คุณย่าก็ยังแข็งแรงดีอยู่จ้ะระวังอาการผื่นแพ้คันเนาะประตูเงินเปิดจะได้เงินก้อนจะเป็นจังหวะดีเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องของการเรียนจะได้รับข่าวดีบางคนก็จะได้เดินทางไกลบางทีลูกเต้าก็มาหาบางคนได้บริวารใหม่มาแมวใหม่ได้ของเล่นใหม่นะคะความโชคดีเด่นมากเลยนะพลังจักรวาลเปิด ใครจะมาหาใครจะทำให้เราชื่นใจหรือได้ข่าวดีเรื่องอะไรไม่รู้เนาะแต่มันเป็นความโชคดีโดยเฉพาะ 29 30 นะหยิบลอตเตอรี่สักใบให้คุณพ่อคุณแม่สิแต่ปลายสัปดาห์ไม่สู้ดีประตูรักก็ปิดด้วย นะคะสัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกอึดอัดใจอ่ะ บางทีถ้าขี้บ่นจู้จี้จุกจิกเอาแต่ใจอยากให้คนนั้นเป็นแบบนี้อยากให้คนนี้ทำอย่างนั้นให้บางทีมันก็จะหงุดหงิดหัวใจสักนิดนึงนะปลายสัปดาห์ช่วงวันที่31กับ1วุ่นวายปวดหัวบางทีคนที่บ้านไม่เข้าใจหรือว่าพอเราใช้อารมณ์มากๆต่างคนต่างเป็น feel ที่แบบเขาไม่อยากยุ่งกับเรานะคะหรืออาจจะมีเรื่องเครียดๆให้ไม่สบายใจก็ได้นะบางทีคุณปู่คุณย่าอาจจะป่วยนะแต่เด็กๆระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนหรือคนในครอบครัวนะจ๊ะนอกนั้นถือว่าโอเคนะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีสายตาด้วยเด็กๆบางคนจะมีปัญหาเรื่องตาแพ้แสงเด็กๆบางคนถ้ามีปัญหาเรื่องภูมิแพ้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแลสักนิดหนึ่งเนาะนะอ่ะพลังจักรวาลไปจ้ะสีเสริมดวงของคุณสัปดาห์นี้เอาพลังจักรวาลโอกาสดีข่าวดีต่างประเทศแดนไกลเอาไปเลยนะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนเหลืองจ้ะเหลืองทองนะการทำบุญเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเอาไพ่ดวงแข็งไปร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญกับน้องหมาน้องแมวนะสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้ดูแลเขาให้ดีเนาะนะคะส่วนเลขมาดูซิ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆนะอมเพียงจ้ะเสียงชัดเจนดีเนาะดูก่อน แชร์เป็นค่าครูเสียงชัดไหมพี่หวานลืมฟังนะโอเค เสียงชัดนะอ่ะเลขจ้ะ2 1 2 1 9นะคะสัปดาห์นี้เสริมดวงความโชคดีพูดดีๆพูดเพราะๆมันจะได้เสริมเรื่องโชคเรื่องเงินเนาะโอเคโชคดีจ้ะ